ไปนะจนขึ้น
สา
สาธุ
สาธ
ธุ
ุ โอ้ยหายแล้วคุณหมอ
หายแล้ว
เสียงดังแล้วน่ะ ฮะ
คุณยายก็ออกให้แล้ว
หน้าตาสดใสเลย
ใช่
ไม่ต้องกินยา
เหลือแค่
ปูหายแล้ว
อย่าไปยืดยานะถ้ามันเบาแล้วก็หยุดกิน
เฮ้ยปูหายแล้ว ขอบคุณอาจารย์
หนักกว่านี้อีกที่อาจารย์ไปเจอ
ค่ะ ฮะ
มะเร็งขั้นสุดท้ายเหมือนกันที่อาจารย์ช่วย หายโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาจากที่ซีดมานี่มีเลือดฝาดขึ้นหน้าแดงเลย
ขึ้นมาเลย
ทันทีทันใดเลย
แต่ซีดๆอ่ะ
ครับ
แต่เขาไม่มี่เขาเลยนะ
ที กระสัง
ไม่มีความกระชุ่มกระชวยแล้ว
นี่กระสังครับ มาจากกระสังครับ
ครั้งนั้นอาจารย์เคยไปช่วยอสม.ที่กระสัง
อาจารย์เคยไปช่วยคนที่กระสังอ่ะ อสม ที่กระสัง
นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
อ้าวบ้านไหนอ่ะ เคยเห็นอาจารย์ไหม ตอนนั้นอาจารย์ไป
ตอนนั้น
ที่
หมอ อะไรนะ
หมอพงศักดิ์
หมอพงศักดิ์ไปบรรยาย
แล้วก็เชิญอสมมารวม100
แล้วก็
กว่าคนอ่ะ
100 กว่าคน
อาจารย์ก็ไปช่วยตรงนั้น
อาจารย์ก็ไปร่วมด้วย แล้วอาจารย์ปาดให้ทั้ง100กว่าคน
ก็มีพระมาด้วย
ปาดอย่างนี้เลย หาย
เพราะฉะนั้นคืนนี้
ยิ่งคนเยอะยิ่งมีพลังมาก
มันคุ้มครองคนดี
ผมตั้งภาวนาว่าถ้าเกิดพ่อหายผมจะบวช
ไม่มีประโยชน์หรอก
บวชจิตบวชใจ
บวชจิตบวชใจบวชอยู่แล้วครับ
บวชอย่างเงี้ย
อาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ใช่ทั่วไปนั่นแหละ
ดีกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ยิ่งกว่าพระอีก
พูดเฉยๆยังเบา
พูดถึง
คิดเอาเอง พูดเฉยๆยังเบา
ศีลห้าเนี่ยถ้าเรารักษาได้เนี่ยมันคุ้มครองโรคที่เป็นนี้ก็คุ้มครองได้
ใช่
เนี่ยผู้คุ้มครอง
ถ้าอาจารย์ให้ทางโทรศัพท์ก็แปลว่ามีอะไรก็โทรมาได้เพราะฉะนั้นเราอย่าเปิดโอกาสให้เจ้ากรรมเขาเล่นงานเรา แต่เราจงเจริญด้วยเมตตา
ฟังนะ
ให้เขา
การบวชถ้ารักษาศีลไม่ได้
หนักกว่าเดิมอีก
227หนักกว่าเดิมอีก
กายวาจาใจรวมๆก็ทั้งหมดนั่นแหละบางทีใจมันก็ไม่ได้ไงก็สร้างพลังอะไรพลังลบให้ตัวเอง
ให้พ้นนรก
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยอาจารย์ก็บวชไม่ใช่ไม่บวช บวชยิ่งกว่าอีก
ก็บวชอยู่ตลอดครับ แต่ว่ามันไม่มีทางออกนะอาจารย์ผมก็ เขาพี่น้องก็ไปทำตรงนั้นทำตรงนี้เนาะเห็นเขาว่าคนนั้นบอกว่าอย่างนั้นคนนี้บอกว่าอย่างนี้ผมก็พากันไปทำหมดนะคือเราคนอีสานเราก็เชื่อในเรื่องที่แบบ
ไม่ใช่ เรายัง
ใครบอกอะไรมาก็ทำหมด
ยังไม่เจอหนทาง
ไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
อันนี้เจอแล้วก็หยุดซะอะไรที่คิดที่ว่า
ยัง
สว่าง
สว่างแล้วน่ะคิดไม่ได้อีก
เป็นสว่างไหม
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเหมือนเดิมแล้วมันดีขึ้นไหม แต่ถ้ามันทำอะไรที่มันใหม่แล้วมันดีกว่าเดิมมันก็สมควรที่จะ ยินดีกับสิ่งนั้น
ใช่
ก็แปลว่าสิ่งเรื่องราวนี้ ก็จงเจริญเมตตากับผู้อื่นวิสัยแห่งพรหม
ครับ
เล่าให้คนเขาฟัง
ครับ
การมีสุขภาพดีทั้งกายใจและจิตวิญญาณนี่มันสุดยอดแล้ว
เอามาจากบ้านเลยครับ
มีใครปวดตรงไหนอีกไหม
มีใครไม่สบายตรงไหนอีกไหม
น่าจะหายหมดแล้วนะครับ
แต่จริงๆนะเวลาที่อาจารย์พาพูดอะไรก็ตามคนที่ยังไม่ถูก ช่วยเหลือเนี่ยภาษาทูน้อมจิตแล้วบางคนหายไปเลย
ออก
อ่า
ก็ตอนนั้นที่อาจารย์ช่วยที่อุดรเขาก็พูดกันแบบนั้นน่ะแหละ ทำไมเขาถึงมากันล่ะ
ยังไม่ถึงคิวเลยหายหมดแล้ว ถ้าน้อมจิตดีหาย
แล้วอาจารย์ก็เขาเรียกสอนวิธีพอเพียงพออยู่พอกินนะไม่ได้เก็บเงินเก็บทอง
หมด
ทำสมุนไพรบ้านๆไปแต่เพิ่นข่าวมันก็ทำไปตามเรื่องตามราวแหละ
นี่ไงคนบุญหลัก ที่ให้เดินมาตรงนี้
นี่แหละที่มาหาเนี่ย
เนี่ยที่น้องหญิงบอกว่าให้ไปปูตรงไหนท่านพี่ ไม่มีเพื่อนให้ปูเลย
ก็ถือเสือมาเฉยๆแต่ไม่ได้ให้ปู
ซื้อเสื่อมาไม่ได้ปู
นึกว่าให้มานั่งกินส้มตำชิวๆเลย อาจจะอนุญาตสักวันหนึ่งที่ไหนได้
อาจารย์ไปไหนไม่มีหรอกที่จะไป
นี่ไงครับปูเสือรอนี่ครับหมายถึงอันนี้หรือเปล่า
ปูแล้วไง
แมนครับ
และที่อาจารย์ไปไหนมาไหนไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนมนุษย์โลกเหมือนชาวโลกแต่ไปเนี่ย
อ่า
แล้วเราล่อมาเอ๊ะช่วย
ไป มีจุดประสงค์